สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เช้านี้เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้บรรยากาศแจ่มใสมากเลยครับเนี่ย อากาศดีมากเลยครับพี่น้องฝนตกตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ย ตอนนี้พายุเข้านะครับ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารของเรานะครับนะ วันนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้านะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ฝนตกแต่เช้าเลยครับพี่น้องครับเนี่ย อากาศแจ่มใสนะครับ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำมากเลยครับ อ่าได้น้ำฝนที่ตกลงมานะครับนะ หญ้าก็เขียวขจีเลยครับพี่น้องครับนะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ สวนผักหลังบ้านครับพี่น้องครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปลูกได้ประมาณเกือบ จะสามอาทิตย์แล้วนะครับ พี่น้องครับเนี่ย เนี่ยบรรยากาศตอนเช้านะครับเนี่ยแจ่มใสมากเลยครับ มีความสุขมากเลยนะครับ อยู่ที่บ้านเรานะครับ เป็นเช้าตอนเช้านะครับ ก่อนที่จะไปทำงานนะครับ เป็นการสร้างความสุขแต่เช้านะครับ พี่น้องครับ เนี่ย บรรยากาศฝนตกนะครับ แต่เช้าเลยแจ่มใสมากเลยนะครับนะ ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนนะครับพี่น้องครับ ตอนเช้าเนี่ยอากาศหนาวเย็นเลยนะครับ ยามแต่เช้าเลยนะครับนะ ก็มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้านะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเนาะ อ่าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ทุกคนรอคอย นะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราจะได้หยุดแล้วนะครับนะ มีความสุขทุกครั้งนะครับ ที่เราได้มีโอกาสได้กลับบ้านนะครับ ผมทำงานต่างจังหวัดนะครับนะ ก็จะกลับทีก็วันศุกร์นะครับ เช้าวันจันทร์ก็ไปทำงานต่อนะครับ นานๆทีได้กลับมาบ้านนะครับนะ นี่คือแปลงผักนะครับที่เราปลูกนะครับเนี่ยพี่น้องเนี่ย เริ่มสวยแล้วครับเนี่ย เริ่มเขียวขึ้นมาเต็มที่แล้วนะครับนี่ นี่พี่น้องสวยมากเลยครับเนี่ย ก็ปลูกด้วยกันหลายชนิดนะครับ พี่น้องครับนะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักกาดหอมอิตาลีนะครับนะ มีสลัดก็มี นะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะสวยงามแล้วนะครับ พี่น้อง อืม ปลูกเองนะครับนะปลูกโดยที่ อ่าไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ เป็นผักแบบออร์แกนิกนะครับ ปลอดสารพิษพี่น้องครับเนี่ย ว้าพี่น้องหนาวเด้บัดเนี่ย อากาศเย็นสบายหนาวมากเลยครับเนี่ย โอ้บรรยากาศน่านอนมากเลยครับเนี่ยอากาศดีมากๆเลยนะครับ ตอนเช้านะ ก็ตอนนี้ปลูกแล้วประมาณห้าแปลงพี่น้องนะ ก็จะเริ่มทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับนะ เป็นการสร้างความสุขตอนเย็นพี่น้อง หลังจากที่เราเลิกงานมานะครับ ก็ใช้เวลาตรงนี้นะครับ เข้าสวนนะ มาพักผ่อนจิตใจนะครับ เคร่งเครียดจากการทำงาน นะครับ คนเราบอกว่านะครับ ความสุขมันไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่าย ๆนะครับนะ บางคนก็ค้นพบความสุขด้วยความรวดเร็วนะครับ บางคนก็ หลายทีนะหลายปีนะครับเผื่อจะเจอความสุขนะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนพี่น้องครับเนี่ย ใบไม่ไหม้นะครับเนี่ยยังหาวิธีแก้อยู่ว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าท่านไหนมีสูตรแนะนำดีๆนะครับ สามารถ แนะนำได้นะครับนะแต่ว่ายอดเริ่มที่จะแตกยอดออกมาแล้วนะครับนะเนี่ยรอดูว่าจะเป็นยังไง เพิ่งใช้น้ำหมักชีวภาพไปนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุม เพื่อสุขภาพครับพี่น้องครับ นี่เป็นมุมเพื่อสุขภาพนะครับมีผักใบเขียวนะครับ ผักเคลใบเขียวนะครับเนี่ย ผักนี่ดีมากนะครับคุณค่าประโยชน์สูงมากเลยครับพี่น้องครับเนี่ย กำลังที่จะ แตกยอดอ่อนออกมานะครับนะกิ่งก้าสาขานะครับเนาะ บรรยากาศตรงนี้นะครับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับบรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าพี่น้อง ตื่นมาแต่เช้ามารับบรรยากาศที่สดชื่นนะครับนะ สูดหายใจให้เต็มปอดนะครับนะ แล้วเราก็ไปสู้กับงานของเรานะครับนะ พี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยนะครับเนาะ วันนี้นะครับฝนตกแต่เช้าเลยนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเป็นพริกครับพี่น้องครับเนี่ย ก็เพิ่งจะเริ่มปลูกนะครับนะ ก็ปลูกใส่เข่งครับ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้าย แล้วก็ง่ายต่อการใส่ปุ๋ยครับพี่น้องครับเนี่ย ก็เป็นพริกที่ปลูกใส่เข่งนะ เป็นพริกบ้านเรานะครับพริกตัวนี้นะ นะครับก็จะมีมะละกอต้นเตี้ยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะนะครับรอให้มันโตแป๊บหนึ่งนะครับนะอดใจรอไว้ก่อนนะครับนะ ก็จะมีผลไม้นะครับนะส่วนผลไม้นะครับก็เพิ่งปลูกนะครับ ก็ค่อยๆเริ่มทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบรีบนะ นะครับ ผมจะชอบตรงนี้นะครับนะ หลังจากที่เราเลิกงานมาก็ มานั่ง มุมนี้นะครับนะก็มาเยี่ยมชมบรรยากาศตอนเช้า นะครับ รับบรรยากาศที่สดชื่นนะครับตอนเย็นก็อากาศดีนะครับตรงนี้ตอนเช้าก็อากาศดีนะครับวันนี้ยิ่งอากาศดีนะครับเนี่ย ท้องฟ้านะครับครึ้มเลยนะครับฝน ตั้งเขาจะตกแล้วนะครับเนี่ยนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีสาระอะไร พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับสวนผักหลังบ้านนะครับอยากให้ทุกท่านมีความสุขนะครับเหมือนกับวันศุกร์ในวันนี้สวัสดีครับ